Skibidi dum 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 yes yes. ตื่นได้ยัง สายแล้วไปโรงเรียน ตื่น ตื่น ตื่นสายแล้ว ไปโรงเรียน8 โมงแล้ว ตอนนี้คนไข้ไม่ตื่น กรุณาเข้าวัดด้วยครับ